สิตำหมากถั่วทุกคน หมากพริก กระเทียม ป๊าด ปูสากกระเบือไปอยู่บัดนี้ ตำพอหยาบๆ เท่านั้นแหละ หมากถั่วทุกคน ถั่วก็ยายแตวเอาให้ เพิ่นไปสวนมาบางใดนี่แหละ <coughs> ไผ่ผูกแขนกะส่ำไผ่ใหม่ทุกคนเอ้ย ผูกเต็มแขนอะหยะอยู่ โชค โชค โอ้ย ใส่หมากนาวทุกคน <coughs> ลืมมันเป็นหวัด ลืมกินน้ำมะขามป้อมแล้วเอาไว้นั่น ปลาแดก ปลาแดก ปลาแดกบ่วงหนึ่ง โอ้ย ลืมเอาปลาแดกแซ่บใส่มันนี่ ลืมใส่แล้วมันนี่ ของแซ่บของนัว นัวนัว หิวนอนน่ะ นอนคือจะบ่อิ่มจักเทื่อทุกคน นอนได้ก็บ่อิ่ม นอนได้ก็บ่อิ่ม น้ำตาล รสดีจักหน่อย เป็นหยังคือใส่รสดี โอ้ย อยากใส่นี่แล้ว เห็นช่องยูทูบช่องหนึ่งเขาเจ้าใส่ก็เลยเลียนแบบเขาเจ้าหั้นนะ จริงๆ เฮาก็บ่ได้ใส่ดอก จริงก็บ่ได้มักใส่ดอก ก็ใส่มาเลย แต่แกงหน่อไม้นาตาลียังใส่ แกงหน่อไม้นะ ใส่น้ำรสดีจักหน่อย น้ำตาลจักหน่อย ตำเข้ากันก่อนจั่งชิม เผ็ดขนาด เผ็ดแท้เผ็ดว่า ปลาแดกเติมอีก ปลาแดกแซ่บไปตัวนี้นะ สิกินกับผักขะแยงแห้งทุกคน คุยกันมาแซ่บคือหยังนี่ ได้แล้ว มาแล้ว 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 โอ้ย พอก็ตอนเที่ยงก็เกือบบ่าย ทุกคนมากินข้าวนำกันเด้อ ทุกคน ทั้งผู้อยู่ใกล้ผู้อยู่ไกล ส่องหาพ่ออีน้อยก่อน จะคือรถพ่ออีน้อยมา มาดอกกินโลด โอ้ย หิวข้าว <coughs> บักถั่วก็กรอบกรอบ ตอนปลา พี่น้อยเพิ่นเว้าหยอก <coughs> ต้มปลา <laughs> ต้มปลาคือสิแซ่บเนาะลาวว่า <laughs> ใส่น้ำหลายมันจะเค็ม ก็เลยเติมน้ำ มันละลายไปดิพี่น้อย ผักขะแยงแห้งได้เองนะ จับยาก มันจับละขาดครึ่งเบิด หิวอยู่หิวนอนกินข้าวก็บ่แซ่บปานใด ปานนั้นหมอลำเรื่องเขาคือกินแซ่บเนาะ แล้วก็ยุบตอนปลาใส่น้ำ ผักอีตู่ ผักกะแยงงามนี่บ่มีแล้วทุกคน แซ่บ แซ่บแฮงขนาดเลย นัวผักกะแยง ไปสมโภชเมื่อคืนนี้ ยาคูเพิ่นเว้า จักเพิ่นเว้าหยังได ได้ยิน อัน บ่เว้าดอก อายบ้านอายเมือง <coughs> เว้าหรือบ่เว้าวะ ปลากันมันยังนัวอยู่ทุกคน เว้าก็เว้าซะ ผู้หญิง มีผู้หญิง มีผู้ชาย เพิ่นน่ะ มาสมโภชน่ะ มีกระเทย กระเทยไปแฮงหลายแล้ว กระเทยไปแฮงหลาย ไปสมโภชพระนะ มีแต่นักเรียน นักเรียนนั่น ม.5 ม.6 มีแต่ผู้งามๆ รูปไปลอยอยู่ นักครูก็ทำโคชก คันหัวคันหางแล้วบัดนี้ ลงหน้าลงหลัง ง่วงนอน ตอนตี 5 อยากนอน อยากนอน นาทีว่าสิมาซะบ่ นานแล้วหั้นนะ มันนานแล้วนานทั่ว นาเดียวสิพายกระเป๋าย่างมาซะบ่ ขึ้นสองเทื่อ โอ้ย ยังพามาไต่หัวนี่เนาะ ผักกะแยงแห้ง พวกมาเข้ากัน ไก่คุณแม่นะเสียชีวิตเบิด จักมันเป็นหยัง เหลือผู้เดียวเลย ปอกๆ อยู่ มีตอนปลาแดกคน มีตอนปลาแดกด้วยเด้ ด้วยนะ แมงวันก็มาตอม แมงมี่นี่ก็ตอมๆ แซ่บ หากกะฮู้มือว่าแซ่บ หยัดตอนปลาแดกให้จังแซ่บ ตะกี้ยำไปซื่อๆ ปากนางก็เป็นแนวนี้ ปากมันบ่ดี จนว่าเค็มจังแซ่บ เมื่อคืนนี่มีคนสักในสมโภชนะทุกคน ถืกมนต์และสักบับ ตอนอยู่กรุงเทพฯ นะ นี่ก็เคยไปแบบนี้นะ จักเพิ่นเอิ้นจังได๋ เอิ้นสูตร จักเอิ้นสูตรหยังเนาะ หากเพิ่นเฮ็ดกลางเว็น กา เพิ่นสูตรกลางเว็นอันนั้นนะ ว้าว คนนั้น เพิ่นเอาผ้าขาวนะมัดใส่หู เคียนใส่หัวทุกคน เคียนใส่หัวทุกคน ทุกคน ทางล่างผมบ่ได้เคียน ไปมัดใส่กระเป๋าเสื้อผ้าพุ้น กระเป๋าเงินพุ้น อันนั้นเขาเคียนใส่หัวทุกคน ผู้ใดซื้อของ ผู้ใดสักลาย ผู้ใดซื้อของ ดิ้นปุ๊บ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  ไห้ทั้งดิ้นทั้งปาก แล้วก็มา เฮาเห็นอยู่กรุงเทพฯ นะ แล้วก็ฉีดน้ำมนต์ ฉีดน้ำมนต์ใส่แล้วก็เซา โอ้ย ยายลองน่ะชวนไปกินนั่น ทุกคน บัดเฮาไปพู้น ทางบ้านบ่าวบอยนะ ชวนไปกินลาบเทา ชวนไปงมหอย เพิ่นโทรมา อันยังบ่ได้ไปอยู่ ไปบ่ทุกคน จักมื้อใดแหละสิได้ไป เราสิพาไปงมหอย พาไปสอนเทา มาลาบเราอะ คันหยอกๆ แยกๆ นาทีก็เก่งเติบนะ แทนที่บ่จักนาลาวหักไปจนฮอด อัน โอ๊ย นาลาวไกล คันสิเว้าก็ยากเติบเพื่อสิจำได้ บ่อนทางแว่ก็มีเฮือนคนหลายๆ จักสิแว่ทางใดทางยา เออ มีเฮือนสองหลัง สองหลัง ทางแว่เข้านาไป ประตูต่อหน้าเฮือนคน จักสิถืกหรือบ่ถืก เฮาไปแว่แล้ว แว่ทางพุ้นนะ ทางยายลองนะ ลาวว่าเปิดประตูเหล็กเข้ามาโลด ลาวว่า เฮาก็เปิดเข้าไป ไปเพราะว่าจึงปึงจึงปึงเข้าป่าพุ้น กี่ต้นประเดก หากนาเขาเจ้ามีไฟ เขาเจ้าเน่งไฟไปฮอดแล้ว ห่วย พี่การเพิ่นถามว่าเป็นหมอ เป็นหมอ ไปดูดวงหรือไปเรื่อย หรือว่าเป็นหมอดู เป็นหมอดูพี่การ โอ้ย มันยังเข้ามาตอมเนาะ มื้อวานนี่ตอนกินอันอยู่นี่นะ ตอนที่ว่าพวกผู้บ่าวอันนั้นลักอันนี้มาเนาะ เว้าหยังก็บ่เป็นเว้าเนาะ แมงวันนี่เนาะ คนก็มาเบิ่งดวงนำ มื้อเช้ามาดูดวงนำ มื้อวาน มื้อก่อนนะ ผู้ใดขอพรหลายระวังเด้อทุกคน ขอพรหลายบ่ หาเงินบ่ขึ้นนะ ผืด มันพมาไต่อีกนะเนาะ ไปปะนาทีหลายแล้ว ถิ่มจะเกิบเอง พ้อกันใหม่ทุกคน สบายดี สวัสดีค่ะ จักเป็นหยังมาตั้งงอกๆ แงกๆ อยู่นี่